ครับตัวนี้นะครับเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าใช้สไลด์เดิมนะสไลด์เดิมยังโอเคอยู่ก็ให้สไลด์ใช้สไลด์เดิมของเขาไปก่อนนะครับ สไลด์ยังไม่เจอปัญหานะครับ อ่าตัวนี้นะครับ SOUNDCRAFT นะครับ SOUNDCRAFT Signature 16 นะตัวนี้นะ Signature เนี่ยมาซ่อมที่เราเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะครับ ปัญหาหลักๆก็เป็นพวก input ช็อตนะครับอาการก็ input เสียงแตกนะครับหมุน volume แล้วมีเสียงดังคอกแคกคอกแคกนะครับ เหมือนช็อตนะครับ ก็อาการ input ช็อตนะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เอฟเฟก อาการเอฟเฟก มีปัญหานะครับหลายๆอาการก็ซ่อมได้นะอาการเอฟเฟก แต่ก็มีบางอาการที่ซ่อมแล้วอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากแต่ก็ซ่อมแล้วก็ ดีกว่าเดิม สามารถให้กลับไปใช้งานได้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวไปรื้อเช็คซ่อมครับตัวนี้อาบน้ำ เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับ ใช้สไลด์เดิมนะครับ เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะครับ ครับ ภายในนะครับด้านด้านหลังนะก็ ดูคร่าวๆก็ สังเกตจากการรื้อก็เหมือนเหมือนจะมีการ เปิดเครื่องอยู่นะครับ แต่ว่าพอเช็คภายในแล้วก็ ยังเป็นอะไหล่เดิม อยู่ยังไม่มีการรื้อซ่อมที่แบบเละนะ ก็คือยังดีอยู่ตอนนี้ยังสภาพสภาพโดยรวมยังโอเคอยู่นะครับ มีการซ่อมบ้างเหมือนกัน มีการเนี่ยย้ำ มีการย้ำย้ำขา ไอ ซี เหมือนกันนะครับ เงาเงานี่นะครับ มีการลอง test ซ่อมดูเหมือนกันนะครับ สไลด์ยังเป็นสไลด์เดิมนะครับ รอยเชื่อมยังเป็นสไลด์เดิมอยู่นะครับ โอเค สไลด์เดิมนะครับ ลักษณะก็ มีรอยซ่อมบ้างแต่ไม่เละ ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ก็สภาพโดยรวมโอเคนะ ยังไม่มีการซ่อมที่แบบว่า เละและเสียหายทำให้งานซ่อมยากนะ ก็ ตัวนี้บอร์ด supply นะครับ บอร์ด supply นะ นี่อาไหม้เลยช้ำไหม้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดชุด เดี๋ยวอัปเกรดชุดอ่า supply ให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนอะไหล่เสียอะไหล่เสื่อมแล้วก็อัปเกรดอัปเกรดให้ด้วยครับ ให้ทนต่อการสวิงของไฟนะครับ ไอ R ที่ไหม้เนี่ยนะครับ เวลาเปิดใช้นานไฟมันสวิงปุ๊บ R R ชุดนี้มันจะทำงานหนักนะครับ เดี๋ยวทำไปแก้ไปนี่ก็จะทนต่อการสวิงได้มากขึ้นนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปรื้อ ออก ไปรื้อเอ่อ channel ออกนะครับ ครับสภาพภายในนะครับก็ บอร์ดอะไหล่อะไรก็ยังโอเคดีนะครับ volume นี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ volume ยังสภาพโอเคดีอยู่เลยนะครับ สไลด์ก็สภาพก็พอสมควรแล้วนะ แต่ว่าสภาพการใช้งานมันยังไม่เจอปัญหานะ เลยยังไม่ค่อยแนะนำว่าจะจะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเช็คล้างอาบน้ำทำความสะอาดดูแล้วก็เดี๋ยวลอง test ใช้ดูอีกที เพราะตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยว เอ่อมีเป็นบางช่องที่มันไม่ออกชัดๆเลยข้างเอ่อช่องนี้ไม่ออกนะ นะครับ ช่องที่เป็น อ่า input อาร์ ซี เอ ไม่ออกข้างหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับสไลด์หรือเปล่านะ แล้วก็ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องที่หกกับช่องที่แปดที่มีปัญหาแปดมีปัญหา input สไลด์ปกตินะครับ ช่องที่หก มีช่องที่หกที่ไม่ออกเลย สังเกตสังเกต input นะ สังเกต input ก็ จะมี C มันบวมนะ แต่โดยปกติแล้วเวลา C บวมเนี่ยเสียงมันยังออกอยู่นะ นะ เสียงมันก็ออกอยู่นะ ถ้า C C บวมแบบเนี้ย ลักษณะแบบนี้ก็ไปสังเกตการใช้งานดูแล้ว input เนี่ยมันมีไฟกระชากมีไฟรั่วเข้านะครับ มีไฟรั่วเข้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพวก ไอ ซี input อะไรมีปัญหาช็อตหรือเปล่านะ ที่สัญญาณไม่ออกเลยนะ เช็ค พี เอฟ แอล ก็ไม่มีสัญญาณเข้านะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมไปเริ่มเช็คซ่อมดูครับ โดยรวมบอร์ดยังโอเคดีครับ ยังน่าซ่อมนะครับ ครับบอร์ด master โอเคแล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเคลียร์บอร์ด master ก่อนเลยนะครับ ก็ เช็คล้างซ่อม เรียบร้อยแล้วโอเคแล้วบอร์ด master นะครับ ใช้งานได้โอเคนะครับ ก็มีช่องช่องช่องนี้นะที่มีปัญหาช่องที่เป็นสัญญาณเข้าที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับ ที่ว่าออกข้างเดียวนะครับ นะครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ ชุดไฟ วี ยู มันติดอยู่กับเพจหน้านะ มันมันไม่มีไฟนะ
ได้แล้วในเวลาที่ไม่นานนะถือว่าเร็ว
อืม
อ่า
มากจากที่แบบจะตายจะตายคนก็ด่ากันแล้วทำอะไรอยู่วะ
เช็คเสียงเช็คเสียงแล้วกัน อ่าเช็คเสียงครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับ
ฝั่งซ้าย
ถามว่าเอามีข่าวอะไรบ้างนะเห็นว่าตอนนี้
ฝั่งซ้ายนะครับ
risk on
ฝั่งขวาอ่ายังไม่ยังไม่ได้เสียบ input นะอ่าเดี๋ยวไว้ตรงกลางก่อนนะ
หรือว่า Bitcoin altcoin ใน
ครับ
Bitcoin dominance เนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่ว่าถ้า
นี่นะครับ
dominance มันสูงเนี่ยมันเป็นช่วง
ชุดนี้นะ นะครับ ชุดล่างนี่ไม่ดังตอนแรกนะ
ช่วงไม่ใช่ bull run จริงๆอ่ะนะครับแต่ช่วงที่มันบูมจริงๆเนี่ยเป็นช่วงที่คนเริ่ม
อันนี้ดังละโอเคแล้วนะครับ
คนจะเริ่มถอน Bitcoin หรือ
บนนี้
altcoin ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้
นี่นะครับ
Bitcoin dominance มันร่วงนะฮะและ bull run ของตัว altcoin สินะฮะแต่
อ่า
Bitcoin จะคงไม่ขึ้นต่อ แต่ว่า dominance เนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะออกออกแบบไปทาง
เนี่ยฝั่งขวานะ
ขาลงมากขึ้นนะครับดังนั้นเขาก็เลย
อืม
นะครับอ่า
การ bullish นะฮะอืม
อ่าโอเคแล้วครับช่อง
อ่าอันนี้คือกราฟ
โอเค
ช่องนี้ที่ช็อต input นะครับมาข้างเดียวนะ ตอนนี้ออก โอเคแล้ว ตอนนี้เท่ากับบอร์ดบอร์ด master บอร์ดนี้โอเคแล้วนะครับ ครับประกอบ test แรกนะครับ ก็ ชุดบอร์ด master นะครับ อาการชัดๆเลยที่ที่แจ้งไปตอนแรกก็คืออาการอาการตัวนี้เนาะ มันออกข้างเดียวนะ นะครับ นะครับ ช่องนี้นะที่ออกข้างเดียวนะครับ ปกติข้างนี้ไม่ออกนะครับ ปกติข้างนี้ไม่ออก
มุ่งสู่ หนึ่งล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
Input ที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับเนี่ยครับ อันนี้สังเกตไฟได้แล้วนะครับ เนี่ยสังเกตไฟนะครับปกติข้างนี้ไม่ออกนะ อ่ามาอีกข้างหนึ่ง อ่าอันนี้ออกโอเคหมดแล้วทั้งสองข้างนะครับ
ส่วนที่เป็น เรื่องของ อำนาจของเฟดนะคะ จะมีจุดหนึ่งที่อาจารย์พูดถึง
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเก็บรายละเอียดให้อีกที
มันก็จะมีส่วนที่จะลด power ของ
สรุป ช่องเนี้ย
เฟดด้วยนะคะ
ช่องเนี้ยโอเคแล้วนะครับแล้วก็
เฟด เราก็รู้อยู่นะคะ power ของเขานั้นล้นเหลือแล้วก็เป็นผู้ที่พิมพ์ดอลลาร์นะคะ
ช่องนี้เลยได้ไหมเอฟเฟกต์
ทีนี้ไปลด power ของเฟดเนี่ยมีผลอะไรไหมกับระบบการเงินกับระบบของดอลลาร์เองค่ะอาจารย์
จริงๆก่อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เฟดไม่
เอฟเฟก เอฟเฟกยังมีปัญหาอยู่นะครับอ่ามามาเจอว่าเอฟเฟกมีปัญหานะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับนี่ นี่ ปกติหมุนจะต้องไม่มีเสียงนะแบบนี้นะหมุนจะต้องไม่มีเสียงนะครับ อาการเนี้ยอาการนี้เป็นอาการของของรุ่นนี้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเช็คซ่อมให้ว่าจะกลับมาได้แค่แค่สักแค่ไหนนะครับ ก็โดยที่ผ่านมาก็ เอ่อมีมีซ่อมแล้วกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ กลับมาได้สักประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งทั้งหมดก็คือซ่อมแล้วสามารถ กลับมาใช้งานได้นะครับเสียงเสียงพวกนี้จะไม่ได้ยินแล้วนะครับก็คือเอากลับมาใช้งานได้นะครับ อาจจะมีเสียงเสียงน้อยแต่ว่าเบากว่านี้เยอะนะครับซ่อมแล้วนะเดี๋ยวจะ เช็คซ่อมให้นะครับก็ ปกติมันมีค่าใช้จ่ายของกรณีของพี่เดี๋ยวไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแล้วกันค่าซ่อมบอร์ดเอฟเฟกนะครับซ่อมให้ในราคาที่แจ้งไปนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีครับบอร์ดบอร์ดนี้สรุปเหลือแค่อาการเอฟเฟกอย่างเดียวนะครับเหลือซ่อมอาการเอฟเฟกนะครับบอร์ดนี้ ครับพี่อัปเดตเช้านี้นะครับก็ เราซ่อมชุดบอร์ดเอฟเฟกนะนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยซ่อมบอร์ดเอฟเฟกนี่นะครับก็ โอเคแล้วครับกลับมาใช้งานได้ดีนะครับ
บริษัทจัดอันดับ stablecoin
นี่เปิด
เขาก็
เปิดเปิดศูนย์ ดีบี
ให้ stablecoin ตาม
เลยนะ โดยปกติเวลาซ่อมแล้วอ่ะ
ในส่วนความ
ได้ไม่ค่อยสมบูรณ์มากเนี่ยจะจะแนะนำให้เปิดประมาณยี่สิบเนี่ยเปิดยี่สิบ สิบห้า สิบประมาณเนี้ย อันเนี้ยเปิดศูนย์ ดี บี เปิดได้เลย
กฎหมายครับมีทั้ง
นะครับ นะครับ ถ้าไปเข้าระบบใหญ่ ถ้าได้ถ้าขึ้นศูนย์ ดี บี เซนหมดเนี่ยแล้วได้ยินเสียงน้อยอ่ะก็ก็ลดระดับลงมานะครับ อ่าบอร์ดบอร์ดมันเริ่มช้ำเยอะนะครับเรา เราปล่อยให้ มันมันเสียโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเซนไปหมดเลยแล้วก็เปิดศูนย์ ดี บี นะครับถือว่าน้อยน้อยนะครับ น้อยสัญญาณรบกวนน้อยนะครับ
บริษัทจัดอันดับ
อันนี้
stablecoin
อันนี้เปิดแต่เอฟเฟกนะอ่า
มันตายตัวได้หรือเปล่ามันซื้อได้หรือเปล่า
เปิดแต่เอฟเฟกให้ดูว่าที่
ตรงนี้มองได้สองมุม
เช็คแก้ไป
งั้นเราคุยได้แต่เรา
ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอเคแล้ว
ต้องกำกับไหม
อ่า
หรือเรากางได้
มันจะกระเพื่อมแบบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย
นะครับกางเรื่อง ระวังได้
ตอนแรกมันจะเบาไปเลยข้างหนึ่งนะครับ
ยกตัวอย่าง สมัยปี สองพันแปด สมัย
อ่า
วิกฤต Hamburger Crisis ถ้าเป็นได้ subprime mortgage
สามสี่สามสี่
นะ subprime mortgage เป็นบริษัทสินเชื่อ ที่เรียกว่า
อ่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรา send ไปปุ๊บเวลาเราเปิดเนี่ย
หายใจเข้าหายใจออกได้ก็ปล่อยสินเชื่อทำงานแมคโดนัลด์ช่างทาสีเพิ่งได้งานใหม่เด็กจบใหม่ขายของ
นะ อันนี้เราใช้จริงเราจะไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ประมาณเยอะ
สุดท้าย
อ่าเราจะเปิดประมาณนี้
สินเชื่อบิตคอยน์มัดรวมกัน ขายต่อขายต่อขายต่อ
นะสัญญาณจะไม่เอียงละนะครับ
ในขณะเดียวกัน ไอ้พวก rating agency Fitch Rating
อ่าโอเคครับ
เอ่อ Moody's แล้วก
ใช้งานได้นะครับ
็เอส แอนด์ พี
โอเคแล้วเดี๋ยวเหลือ
ให้เกรด เอเอ เอ เอ เอ
บอร์ด master เท่ากับโอเคแล้วเหลือตอนนี้เหลือ
ผลปรากฏคนไปลงทุน ตอนหลัง
ก็เหลือเก็บรายละเอียดนะตัวบอร์ด
เกิด
master เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมไปซ่อมบอร์ด
วิกฤต Hamburger Crisis
channel
คนไม่ส่งบ้านบ้านราคาสูงปี๊ด
ซ่อมบอร์ด channel ฝั่งนี้ก่อน บอร์ด channel ฝั่งนี้ก็มีช่องที่หกกับช่องที่แปดนะที่มีปัญหาหนักๆอ่าช่องที่หก
คนเริ่ม เทขายบ้านทิ้ง ทำให้
ช่องที่หกกับช่องที่แปดที่มีปัญหาหนักๆนะครับ
อสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเกิดความหายนะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้อีกครับตอนนี้
ที่ใช้เวลาเกือบสิบปี
บอร์ดเอฟเฟกซ่อมได้โอเคแล้วกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็บอร์ด master โอเคแล้วนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอย่างเดียวนิดหน่อยครับ ครับพี่อัปเดตให้ให้ก่อนนะวันนี้นะ ก็เมื่อวานก็ทำทั้งวันเลยอาการนี้ ยากจริงนะครับอาการนี้ยากจริงนะไออาการช่อง ที่หกกับช่องที่แปดเนี่ย มีปัญหานะ จริงๆมีปัญหาเหมือนกันเลยนะ นะครับ ลักษณะมีปัญหาเหมือนกันเลย เดี๋ยวให้ดูลักษณะ อัปเดต ลักษณะอาการเสียก่อน อ่ะ ช่องที่แปดนะ ช่องที่แปดนะ เวลาเราหมุน volume นะ นี่จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วช่องที่ห้าไอช่องที่หกเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ซ่อม ซ่อมจบแล้วนะ ช่องที่ช่องช่องที่หกนะครับ
มันถูกบันทึกเอาไว้ในโค้ด
อ่าแล้วก็ช่องช่องที่หกนี่คือไม่ดังด้วยนะ พอซ่อมดังแล้วปุ๊บ volume ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ
ทั้งหมดซึ่งจริงๆเขาเกือบแล้วเนี่ยนะเขาไม่สามารถควบคุมบิตคอยน์ได้ดังนั้นผมเลยมองว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ยัง
ตอนนี้ดังดังโอเคแล้วนะครับ นะครับ อ่าเราลองไม่ต้องเสียบสัญญาณก่อนนะ เหมือนช่องที่แปดปุ๊บ เนี่ยครับ ไม่เป็นละ หายละ โอเคละ อันนี้หายชัวร์นะครับ ช่องที่หกเนี่ยโอเคละหายชัวร์นะครับ สัญญาณก็มาแล้ว
นะฮะถ้าเรามองในมุมมองนักการเมือง
นะครับ
ใช่ไหม
send effect สิ
เอ่ออย่างน้อยเนี่ยนะฮะถึงจะแพ้ก็ขอรวยอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่สามารถเอ่อมองได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาแผนเข้ามา
อ่าเอฟเฟกก็โอเคเลย
สิ่งที่บิตคอยน์มันออกแบบมาเพื่อ
เกือบสมบูรณ์แล้วครับ เกือบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีวันนี้ ซ่อมช่องที่แปดเนี่ยมันมันยากตรงเนี้ย ตรงที่ช่องที่หกกับช่องที่แปดนะ ช่องที่หกเนี่ยไม่ดังเลยอ่ะโอเค ช่องที่แปดอะดัง แต่พอซ่อมช่องช่องที่หกดังแล้วปุ๊บเนี่ยอาการก็เป็นเหมือนช่องที่แปดเลยนะครับ ทีนี้พอซ่อมซ่อมช่องที่หกได้ ไอจุดเสียมันดันไม่ใช่คนละจุดกันอีกมันไม่มันไม่ใช่ดันไม่ใช่จุดเดียวกันอีกจุดเสียนะครับอาการเหมือนกันแต่จุดเสียไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับไปเช็คอะไหล่จุดเดียวกันกับช่องที่หก ไม่ใช่อีกนะครับอะไหล่สมบูรณ์ แต่เช็ควงจรแล้วมีผิดปกติอยู่เดี๋ยววันนี้ต้องไล่ต่อนะครับเดี๋ยวต้องไล่ต่อก็ไม่แปลกเลยเห็น เห็นสองช่องเนี้ย มีการถอดอะไหล่เช็คซ่อมค่อนข้างเยอะนะแต่แต่ช่างก็ถอด ช่างที่ซ่อมมาก็ถอดค่อนข้างโอเคนะถอดถอดประกอบได้ได้เรียบร้อยดีไม่ไม่เละนะไอ้ที่ให้เขาไปซ่อมมานะก็ก็ก็ไม่เละก็ถือว่าโอเคแต่เขาคงหาไม่เจอนะครับก็คือมันยากจริงๆยากจริงตัวนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้ซ่อมซ่อมช่องที่แปดแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับพี่ ครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้นะครับ Signature 16 นะ สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเสร็จเมื่อคืนแล้วนะครับก็ เสร็จดึกหน่อยนะครับ ก็ เจออาการยากเลย อ่า คนใช้เครื่องหน้าน่าน่าจะทราบเลยนะเนี่ยช่องที่หกกับช่องที่แปดเนี่ยมีปัญหานะครับ ช็อตหนักเลยแล้วก็ช่องที่หกเนี่ยไม่ดังเลยนะครับช่องที่หกไม่ดังเลย ช่องที่เจ็ด volume เอ่อ input มีปัญหานะภาคภาค input มีปัญหา ช่องที่หกเนี่ยพอซ่อมเสร็จปุ๊บจากไม่ดังเนี่ยเสียงดังปุ๊บก็อาการเหมือนช่องที่แปดเลย ภาค input มีปัญหามีอาการช็อตหมุน volume แล้วดังคืดกาดคืดกาดเลยนะครับ แล้วก็ บอร์ดเอฟเฟกมีปัญหานะรุ่นนี้อ่าตัวนี้นะครับก็ซ่อมซ่อมให้แล้วได้ประมาณได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ การใช้งานแนะนำไว้ว่าแบบนี้ slide master เปิดไว้ group main แอล อาร์ ศูนย์ ดี บี นะครับแล้วก็เอฟเฟกเปิดไว้สักสิบก็พอเพราะสิบนี่ก็ล้นแล้วเวลาเรา send มาก็เหลือแล้วล้นเหลือแล้ว ตอนนี้ก็คือถ้าเปิดศูนย์เนี่ยก็ยังยังไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรตัวอื่นหนักกว่านี้นะครับจะมีเสียงฮัมเสียงเสียงฮัมนะครับ นี่เราเราลดโอกาสความเสี่ยงในการที่ ไม่ให้เกิด noise หรือเสียงฮัมเยอะก็เอาไว้สักสิบก็พอเพราะว่าสิบนี่ก็ล้นแล้ว ปกติที่ให้ใช้ก็ เครื่องอื่นนะยี่สิบเนี่ยยี่สิบนี่ก็ก็ล้นแล้วนะครับถ้าถ้าใช้ยี่สิบได้แล้ว send เอฟเฟกแล้วพอก็ใช้ยี่สิบ นะครับถ้าไม่พอก็ใช้สิบนะครับใช้สิบก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ สิบก็นิ่งเงียบนะครับ ศูนย์ ดี บี ก็นิ่งเงียบนะครับแต่ว่าป้องกันเอาไว้ ให้ให้เหลือพื้นที่ในการใช้งานถ้าสิบแล้วยังไม่พออีกก็ดันขึ้นไปได้นะครับ เบื้องต้นเอาไว้สิบก่อนนะครับแล้วก็ master ไว้นี้ศูนย์ ดี บี หมดนะครับ master นี่สำคัญนะพยายามอย่าต่ำกว่าศูนย์ ดี บี นะเอาไว้แค่นี้นะครับ เอ่อ อ่า test effect ก่อนเอาไว้ศูนย์ ดี บี ก่อนนะ นะครับ เวลาเราหมุนแล้วเวลาเราหมุนโปรแกรมแล้วมันจะดัง ไฟติดตรงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่เสียงมันจะดังออก main แอล อาร์ เลยนะครับ อันนี้เสียงไม่ดังออก main แอล อาร์ แล้วนะครับ ไม่ดังแล้วนะครับ ปกติหมุนนี่ดังฟุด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 นะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ดังแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ถามว่าไม่ดังเนี่ยเอฟเฟกใช้ได้ไหมอ่าเดี๋ยว master อะไรเราไว้เท่าเดิมเลยเนาะ อ่าเราเอา อ่าแล้วก็ channel นี้ สิบห้า สิบหกดังข้างเดียวนะสิบห้า สิบหกดังข้างเดียวตอนนี้เสียบ input ไว้ข้างเดียวนะ input อาร์ ซี เอ นะครับ
ความเสียหายบนตัวปราสาทพระวิหารแล้วก็บริเวณโดยรอบปราสาท
นี่นะครับ อ่าช่องเนี้ย ปกติตอนแรกเนี่ยดังดังปกตินะครับดังปกตินะครับ
ที่กองกำลังกัมพูชาเนี่ยเปิดฉาก ใช้อาวุธสงครามใช้ระเบิดยิงถล่ม
ที่มีปัญหาคือช่องช่องล่างนี่นะครับ
ยึดกลับคืน นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเพจ
นี่นะครับ
Army Military Force สำรอง
อ่าโอเค แต่เวลาใช้งานจริง
ก็มีการออกมาเปิดเผยภาพความเสียหายของฐานทัพ
เวลาจะเสียบ อาร์ซีเอก็ต้องเบาเสียงแบบนี้นะ แล้วค่อยเสียบนะครับ
คุณผู้ชม
อ่าเดี๋ยว
จุดตรงเนี้ย
ช่องนี้ปกติไม่ดัง นะ ปกติไม่ดังช่องนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองแบบนี้เลยนะครับ
เคยเป็นฐานทัพ
อ่าเราลองเอฟเฟก
ตอนนี้กลายเป็นซากของสิ่งปลูกสร้าง
โอ้โหเนี่ย
ซากของบังเกอร์
พอเราเปิดเอฟเฟกแล้วทำไมมันเอียงอ่ะเพราะว่าเอฟเฟกมันมาแอลอาร์
โดนทำลายไปหมดแล้วนะคะ จุดที่ตั้งสำคัญสำคัญของทหารกัมพูชาก็โดนทำลายไปแล้วเหมือนกัน
นะครับ แต่อันเนี้ยมันมาแค่ฝั่งเดียวนะครับ
ความเสียหายทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นผลงานของเครื่องบินขับไล่กริพเพน
แต่เนี้ยมันมาเราเสียบแค่ฝั่งเดียวมันเลยรู้สึกเอียงนะ เนี่ยเราให้ดูเอฟเฟกว่าเอฟเฟกออก
ที่เปิดปฏิบัติการ เมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเป้าหมายเนี่ยก็คือทำลายฐานที่มั่นของกัมพูชา
ถ้าเอฟเฟกไว้สิบอ่ะ เอฟ สิบก็ยังพอเห็นปะ เนี่ยยังเร่งได้อีก
รวมพื้นที่สำคัญ
ล้นเลย
ทำให้กองทัพไทยเนี่ยสามารถยึดพื้นที่บนภูมะเขือคืนมาได้สำเร็จ
งั้นเราใช้สิบดีกว่านะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้
กระเช้าของกัมพูชาที่เขาทำ
ช่องนี้กับเอฟเฟกโอเคแล้วใช้งานได้
ไทยเราก็ทำลายได้เรียบร้อยแล้วก็ท้ายที่สุดไปปักธงชาติไทยแล้วก็
ปกตินะครับ จะถอดจะเสียบ แจ็คอาร์ซีเอก็เอาสไลด์ลงก่อนนะครับ ปึ๊บ เอาเอฟเฟกขึ้นไว้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ผมจะสังเกตว่าผมจะเร่งสไลด์ไว้ไว้หมดตอนนี้นะครับ ก็คือ mix ตัวนี้จะมีปัญหาภาค Input ช็อตนะครับ เวลาเราหมุน volume gain เราจะดังฟึดฟัดฟึดฟัดนะ เมื่อสักครู่ test ให้ดูแล้วว่า main main แอล อาร์ เปิดไว้ระดับนี้เสียงเสียงดังนะ ถ้าเราหมุนแล้วถ้ามีปัญหามันจะดังนะครับ เนี่ย ปกติไม่มีละ พวกนี้ไม่มี ช่องพวกนี้มันปกติอยู่แล้วนะครับ ช่องพวกนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ นี่หมุน test ให้ดูนะ ว่าเคลียร์ให้หมดแล้ว อ่า ช่องที่หกเนี่ย ดังเลยนะ ดังเลยนะ หมุน volume แล้วดังเลยนะ จากตอนแรกเนี่ยเสียงไม่ดังเลยนะครับ เราพอซ่อมเสร็จปุ๊บหมุน volume ปุ๊บดังเลยนะครับ เจ็ดไม่ดังแปดเนี่ยดังเลยนะ volume หมุนก็คือการคือการเลยนะ นี่โอเคหมดแล้วนะครับ นิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวล้าง volume ให้อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เป็นลักษณะของ volume ไม่สะอาดเนี่ย ถ้าถ้าถ้าหมุนแล้วถ้ามีปัญหาต้องต้องดังเลยนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเคลียร์ล้าง volume ทั้งหมดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่านี่เป็นเรื่องของ volume ไม่สะอาดเฉยๆนะครับ อ่ะ ทำให้ดูเลยก็ได้เวลาเราจะเคลียร์ล้าง volume มาล้างยังไงใช้น้ำใช้สเปรย์อะไรไหมไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้นะครับเอาสไลด์ลงนะครับ สไลด์ลง นะครับไม่อย่าไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อน input นะ หมุน volume อย่างเงี้ยครับ จากเที่ยงมาถึง เริ่มต้นนะครับจากเริ่มต้นไปถึงเที่ยงประมาณเนี้ยขีดจำกัดประมาณเนี้ยครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุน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 ให้หมุนหมุนให้ละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะหมุนหมุนทำแบบเนี้ยเป็นการ clean volume อ่ะให้อีกรอบหนึ่งทั้งตัวเลยทั้งหมดเลยนะ volume ทั้งหมดเลยทุกตัวเลยนะ เพราะปกติก็จะทำแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีการเช็คให้อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะแพ็คส่งนะครับเดี๋ยวก็ส่งวันนี้แหละนะครับ เนี่ยแล้วก็จากนั้นก็จาก จากเก้าโมง ไปบ่ายสามประมาณเนี้ย จากเก้าโมงไปบ่ายจากเก้าโมงไปบ่าย ให้มันเคลียร์คาร์บอนได้รอบอะนะ หมุนแบบเนี้ยนะครับหมุนที่ถี่ ทำไมต้องหมุนที่ถี่นะหมุนแบบนี้ได้ไหมหมุนแบบนี้ไม่ได้นะ ประสิทธิภาพไม่พอต้องหมุนที่ถี่หมุนที่ถี่เพื่อให้ คาร์บอนมันเกิดความร้อนแล้วมัน คราบฝุ่นคราบอะไรมันจะได้คลายออกนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็หลังเที่ยงไปหลังเที่ยงไปแล้วถึงจนถึงสุดนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย อ่าอย่างแบบนี้ถือว่าหนึ่งรอบ ทำสักหนึ่งรอบสองรอบสามรอบประมาณนั้นต่อ volume หนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวเราไป test ดู ปึ๊บอ่าช่อง ช่องไหนช่องนี้อ่าช่องนี้ ปึ๊บนะครับ เนี่ยไม่มีละนะครับ นิ่งเงียบไม่มีละ สังเกตไฟด้วย นะครับ เนี่ยอันนี้รอบเดียวนะรอบเดียวก็หายแล้วนะครับ นะรอบเดียวก็หายแล้ว เดี๋ยวช่องนี้อีกหนึ่งช่อง อ่าคีย์ล้าง volume ให้ดูซะเลยช่องที่มีปัญหานะครับ ช่องที่ยังติดค้างมีปัญหาอยู่นะครับช่องนี้ไม่เป็นละช่องนี้เป็นอ่ะ อ่ะช่องนี้อ่ะได้ยินเสียงเลย ขยับ ขยับหน่อยได้ยินเลยนะ แต่ไม่ใช่อาการของ input short เหมือนช่องที่หกกับช่องที่แปดนะ volume อาการแบบนี้ว่าอาการ volume ไม่สะอาด นะครับ อันนี้เก้าโมงถึง บ่ายแล้วนะบ่ายสองบ่ายสามนะเก้าโมงถึงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ระยะของการหมุน volume นะ อันนี้หลังเที่ยงละนะครับ เคลียร์ รอบแรกรอบเดียว ลักษณะแบบนี้รอบแรกรอบเดียวหายนะครับแต่ไม่แต่ควรทำสองรอบขึ้นไป ล้าง volume นะการล้าง volume นะครับ การล้าง volume นะครับ หมุนให้ถี่ๆนะ นะครับ ช่องนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูลองไป test ดู ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ปึ๊บ ดันไว้นะครับช่องนี้นะครับ ปึ๊บ volume ตัวนี้อ่ะ สังเกตไฟ อ่ะหายละ อ่าหายละเห็นไหมโอเคละ เนี่ย volume ไม่สะอาดไม่ต้องใช้น้ำยาไม่ต้องใช้น้ำยาไม่ต้องฉีดสเปรย์เข้าไปเลย นะครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ต้องใช้น้ำยายังไม่ต้องฉีดสเปรย์เข้าไปนะครับล้าง volume แบบนี้เนี่ย เนี่ยโอเคแล้ว งั้น channel channel input เนี่ยไม่ไม่ไม่มีช็อตแล้วนะโอเคหมดแล้วนะครับ channel input ไม่มีช็อตแล้วโอเคหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว test เสียงให้ดูนะครับ
ตามบทบาทเพื่อประเทศของตัวเองครับ
ยาวเลยคลิปนี้เดี๋ยวส่งไลน์เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ
ขณะที่สำนักข่าวกัมพูชารายงานบอกว่า
สองช่วงสามช่วงแน่เลยนี่เก้านาทีแล้วส่งไลน์มันส่งได้
นายฮุนมานี ถ้าชื่อฮุนขึ้นหน้าเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นอะไรกับสมเด็จฮุนเซนล่ะ
รอบละห้านาที
รองนาย กัมพูชาครับแล้วก็เป็นลูกชายของสมเด็จฮุนเซน
ดังอีกหน่อยก็ได้
ไปร่วมพิธีศพของพลเอกดวงซอมเนียงผบ.พลเจ็ดที่เราเพิ่งส่งศพไปให้เขา
ดังทุกช่องนะครับ
ที่ถูกยิงนะด้วยปืนใหญ่ จากการปะทะกันบนภูมะเขือ ตามรายงานข่าวบอกว่าพล นะครับได้เลื่อน เลื่อนยศ เป็นพลเอกฮะ หลังจากเสียสละชีวิต
นะมันจะมี
ในสมรภูมิภูมะเขือเมื่อยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
เรื่องของ ความดังที่ อาจไม่ได้เท่ากันเป๊ะทุกช่อง เพราะหนึ่งเราไม่ได้เคลียร์สไลด์นะครับไม่ได้เคลียร์สไลด์ นะครับ เราไม่ได้เคลียร์เรื่องเปลี่ยนสไลด์เราล้างสไลด์เก่านะครับ เราล้างสไลด์เก่าเอามาใช้นะครับก็สไลด์เก่าก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วโอเคหมดนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วโอเคหมดนะครับนี่ช่องที่หกไม่ดังเลยตอนแรกนะครับ เดี๋ยวให้เช็คเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ
จันทร์คือแวบแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงพอแสงแวววาวเครื่องดวงคืนเงามันเศร้า
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์โปรแกรมแรกเลยนะที่เปิดมาไอ้ mix ตัวนี้จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งสมมุติว่าเราเปิดเครื่องมาแล้วปุ๊บเราเราไม่ชอบโปรแกรมแรกเราเปิดไปโปรแกรมอื่น แล้วเรา save ไว้ปุ๊บเออเรา save เรา save ไว้ เราเปิดเครื่องมามันจะไม่อยู่โปรแกรมที่เรา save ไว้มันก็จะกลับไปอยู่โปรแกรมแรกเหมือนเดิม นะครับ ก็ลองฟังดูจริงๆโปรแกรมแรกก็ใช้ใช้งานได้นะครับโปรแกรมแรกก็ใช้งานได้เพียงแต่ว่าเราปรับรายละเอียดเอาไว้ตรงเนี้ยเยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยผมปรับไว้ประมาณเนี้ยที่ที่เปิดให้ฟังเนี่ยประมาณนี้นะครับ
น
อันนี้เปิดไว้ครึ่งเดียวใช่ไหม
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
อ่าหางก็โอเคนะ อยากได้หางยาวกว่านี้ก็
หลังมา ฉันบ้างไหม
เพิ่ม เพิ่ม
ความรักมันช่างห่างไกล
delay เพิ่มนี่ไป
แสนไกล
อ่าก็จะยาวขึ้นมาอีกหน่อยก็เพิ่มขึ้นมาอีก
หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่
นะทีนี้เราเปิดเอฟเฟกต์ไว้เที่ยงเนี่ย ก็พอใช้แล้วล้นแล้วนะเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย นะครับของทุกเครื่องเลยนะถึงเครื่องปกติก็แล้วแต่นะเราเราเราก็มาลด เราก็มาลด main effect ไว้ก็ได้อ่าลดลงมาสักสิบนะครับ ดูดิ
วันที่ใจ
นะเราก็เพิ่ม
เต็มดวง
เอาสุดดิ โอ้โหล้นเลย
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
โอ้โหเนี่ยฮะ
จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
เปิดเที่ยงก็โอเคแล้วเที่ยงบ่ายสองก็โอเคแล้วนะครับ
ความรักมันช่างห่างไกล แสน
อ่าเนี่ยนะครับเรื่องของเอฟเฟกต์อ่ะ ใช้ประมาณนี้โอเคเลยนะครับเนี่ย เปิดไว้แค่ ลบสิบพอนะครับเปิดไว้แค่ลบสิบพอนี่ก็ล้นแล้วลดลบสิบนี่ก็ล้นแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใช้ได้อีกนะครับก็โอเคครับสรุป
ใจฉันจะ
จบเสร็จ จบเสร็จเรียบร้อยครับสรุปเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้เสร็จสมบูรณ์โอเคครับกลับเอากลับไปใช้งานได้ผม test ที่มีปัญหาที่สงสัยตอนแรกให้อีกทีนึง
ไม่มีวันนั้
main out นะครับ main out นะ
น วันที่ใจเต็ม
แล้วก็ทุกเอาผมเช็คให้หมดแล้วนะ
เรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น
นะครับ
วันที่ใจ
อ่าโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทุกเอานี่เช็คให้หมดแล้วออกหมดนะกรุ๊ปหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ออกหนึ่งสองสามสี่นี่ออกหมดนะครับหูฟังออกออกหมดปกตินะครับอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะแพ็คส่งผมจะ clean volume ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ clean volume ให้อีกอีกอีกหนึ่งรอบนะครับเช็คล้าง หนึ่งรอบคือทำให้อีกทีหนึ่งแต่เวลาเราจะ clean volume เนี่ย ที่ทำแบบเนี้ยผมจะทำอีก volume ละสองตัวเอ้ย volume volume ละ volume ละสองครั้งนะครับ volume ละสองรอบนะครับ นะครับ อ่าโอเคครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยครับ